สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kazaki ที่ผมหายหน้าหายตาไปตั้งนานเพราะว่าผมไปสอบมานะครับโอ้ข้อสอบยากมากเลย ก็วันนี้เราก็อยู่เกมนโปเลียน Total War นะครับ ก็มาต่อกันที่นโปเลียน is Battle นะครับที่ยุทธการออสเตรเลียนะครับ ส่วนยุทธการแม่น้ำไนล์แล้วก็ยุทธการทาฟังกาผมไม่เล่นนะผมไม่เก่งด้านกองทัพเรือเลย เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวโชว์โง่ต่อ ก็ยุทธการออสเตรเลียวันที่2ธันวาคมคศ1805นโปเลียนเป็นสุดยอดนักกลยุทธ์โดยชนะกองทัพออสเตรียและรัสเซียที่เนินปราเซนได้ โอเค
I was forced to abandon my campaign in Egypt to deal with traitors in Paris.
ข้า ต้องละทิ้งอียิปต์ เพื่อไปจัดการคนทรยศในปารีส
But the bayonet is an eloquent argument.
แต่ดาบไปปืนก็จบปัญหาลงได้
I became first consul.
ข้าขึ้นเป็นกงสุลอันดับหนึ่ง
I took the crown because it was there.
ข้าหยิบ มงกุฎขึ้นมาเพราะมันอยู่ที่นั่น และใครจะทำมันได้
And who else would? But I scared Austria, Russia, old Europe.
แต่ข้ากลัวพวกออสเตรียรัสเซียยุโรปเก่า
And they marched
และพวกเขาเดินทัพมาที่ออสเตรเลีย
here at Austerlitz. I will stop.
ข้าต้องหยุดพวกเขาให้ได้ ระดับ hard เหมือนเดิมนะครับกดเริ่มเลย โอ้ยผมไม่เล่นตั้งนานอ่ะผมโชว์ลิงแน่เลย โอเคครับเราอยู่หน้าสนามรบแล้วกดเริ่มเลย
December 3rd,
วันที่ 2ธันวาคมคศ 1805 วันนี้ข้า
1805. Today,
ได้สั่งให้ทิ้งเนินเขาปาเซน
I have given orders to relinquish control of Pratzen Heights. Troops now line the towns of Putovitz
กองทัพ ข้าตั้งอยู่ที่ เมืองพันโตวิชและก็เทนนิส
and Telnitz.
พันโตวิชแล้วก็เทนนิสสองที่เลย
I intend to encourage an attack on the troops at Telnitz
ข้าตั้งใจให้การโจมตีที่ เทนนิสดูอ่อนแอลงเพื่อหลอกล่อ
with forces that are looking deceptively weak. With the Russians pressing Telnitz,
เมื่อกองทัพรัสเซียมาถึงเทนนิส
my left flank is free
ปีกซ้าย ของข้าก็จะเป็น อิสระ
to move on to Pratzen Heights.
สามารถเคลื่อนทัพไปยังเนินเขาปาเซน
This
นี่คือการทำลายกองทัพพันธมิตร
will break the Allied line. One sharp blow
ระเบิดเพียงครั้งเดียว
and the war is over.
และจะทำให้สงครามนี้สิ้นสุดลง The war is over จบลงทันทีเลย หยุดเกมก่อนนะครับขอดูการรบก่อน โอ้ เราเสียเปรียบเขาเพราะเขามีปืนใหญ่ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือจุดอ่อนเราเลย คือปืนใหญ่เขาสามารถยิงใส่แนวรบเราได้ทุกที่เลย ส่วนตรงด้านซ้ายของไอ้ปืนใหญ่รัสเซียนะ เป็นด้านขวาของเราก็ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ มันไม่น่ายิงถึงเราหรอกแต่ตรงเนี้ยสิ่งที่เราควรระวัง แล้วก็ควรระวังกองทัพม้าของรัสเซียนะครับเขาช้าทีอ่ะกองทัพเราละลายได้เลยเพราะว่าบอดเขาโหดมาก มาดูส่วนของกองทัพ ออสเตรียนะครับก็คือกองทัพออสเตรียเดี๋ยวมันจะมาเพิ่มทีหลังตอนท้ายนะครับซึ่งเราไม่ต้องรีบมากขนาดนั้น เราเอาใจใส่แนวรบของเทนนิสก่อน โอเค ส่วนเอาฐานม้าเข้าไปใน ป่าเพื่อหลบปืนใหญ่นะครับ เอามาลุกเข้ามานี้ แล้วก็มี คูลาซีเยเข้ามาอยู่ข้างในนี้ ส่วนปืนใหญ่ตั้งเลย แล้วก็เอา ฐานล่ามานี่ จะเอามาไว้อยู่เมืองนี้นะครับ เพื่อหลอกล่อฐานม้าเข้ามา คือเราจะไม่ให้แนวเทนนิสอ่อนแอนะครับ ต้องเอาแนวเทนนิสแข็งแกร่งเลย เพื่อดึงให้พวกกองทัพรัสเซียมา เราไม่เล่นตามแบบว่านโปเลียนในช่วงแบบยุทธการออสเตรเลียจริงๆอ่ะ ไม่งั้นเราโชว์ลิงแน่ อ่ะ ขยับปากไกลเลย ตั้งไว้ก่อน ส่วนตรงนี้มาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวกองทัพจากทางเนี้ยไปป้องกันแนวเทนนิสเลยครับ ส่วนทหารม้าคูลาซีเยเอามาตั้งนี้ มาช่วย support หน่อย เอาคูลาซีเยไว้ตรงนี้ตรงเดียวพอครับ เอาไว้นี่กันก่อน ส่วนนโปเลียนมาดูเลย แล้วก็ปืนใหญ่มาไว้ตรงนี้ครับ เอาไว้ที่โล่ง เราก็ได้ยิงเขาได้ง่ายขึ้น แผนผมคือการดึงเขามานะครับ ดึงเขาให้เข้ามาใกล้ๆ แล้วปืนใหญ่เปิดขยี้เลย เพราะเราไม่ได้ไฟบุกอะเราได้เปรียบด้านนี้อยู่ โอเค ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว กดเริ่มเลย ทุกคนเต็มตัววิ่ง เร็ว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  ผมควรยิงอะไรก่อนดีวะ หมั่นไส้ซาอยากยิงซามากเลย แต่ทำลายกองทัพ ทำลายกองทหารม้าให้เขาให้ได้มากที่สุดนะครับ ยิ่งทำลายเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีมากเลย ไอ้นี่ไอ้นี่ ส่วนหาลาบ อยู่นี่ ยิงเลยยิงเลยกด วิ่ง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  โอ้โอ้โอ้ เนี่ยผมกลัวปืนใหญ่แตกมากเลย ถ้าปืนใหญ่เราแตกสักกระบอกหนึ่งอ่ะคือเราเสียเปรียบเลยนะครับ อุ้ย ยิงอะไรวะเนี่ย โอ้ฐานมาเขาไม่โดนเลยอ่ะ โถเอ้ยยิงโดนหน่อยสิ โอ้ปืนใหญ่เราโอ้โอ้ ขอให้โดนอ่ะคือยิ่งทำให้ม้าเขาเสียหายมาเท่าไหร่อ่ะเรายิ่งได้เปรียบครับ ส่วนนี้ National Guard National Guard มาคุ้มกันตรงนี้เป็นกองหนุน แล้วก็ตอนนี้มาเป็นกองหนุนช่วย ดึงให้กองทัพออสเตรียมาให้เร็วที่สุดนะครับเอ้ยไม่ใช่ดึงกองทัพรัสเซียมา ยิ่งดึงเขามากเยอะเท่าไหร่เราจะยิ่งลุมเขาเพราะเขามาทีละนิดทีละนิดไม่ได้มาเยอะขนาดนั้น ทำลายคูราซีเยเขาได้ โอ้ยเสียวเสียวเสียว อ้าว ขอร้องล่ะขอร้อง ไม่อยากให้ตายเลย โอเคอันนี้ก็เป็นกองหนุน ค่อยเป็นกองหนุนเวลาเพื่อนเราลบเสร็จเราก็ค่อยมา จิ้มเขาด้านปีก โอเค ยังไงฐานมาเขาเสียหายหนักไหม เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ โอ้โอ้โอ้ โหมึงยิงได้แค่นี้มึงไม่ต้องยิงอ่ะ ยิงได้แค่นี้ไม่ต้องยิงอ่ะ เร็ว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  ชูชู โอ้หน่อยโดหน่อยหน้า เออ ยิ่งปืนใหญ่เราไม่แตกอ่ะนี่คือได้เปรียบของเราละถ้าปืนใหญ่เราแตกคือ ชิบหายละ ร้องอ้าปากได้เลยอ่ะสวยแล้วอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราตายเกิน800อ่ะผมว่าไม่คุ้มนะ ถึงสงครามจะจบอ่ะผมอยากให้ตายประมาณ600อ่ะคุ้มแล้ว โอเค เสร็จละ เอาปืนใหญ่ ยิงใส่ เกเนเดียก่อน เปลี่ยนไปเปลี่ยนจุดยิงซะ ขอละโอ้โห โอ้โอ้โอ้ ตายละแม่ทัพออสเตรียไม่ตายเลย ถ้าจัดการแม่ทัพออสเตรียได้ก็คุ้มนะผมว่าเป็นกำไรอยู่ ยิ่งทำให้แม่ทัพเขาตายยิ่งได้เปรียบ โดนบ้างไหมเนี่ย ตายบ้างเปล่าโดนบ้างเปล่าวิตายคนเดียวเนี่ยปืนลูกกลมผมไม่ชอบเลยเอาต้องยิงใส่ฐานม้าเท่านั้นอ่ะถึงจะได้เปรียบแต่ถ้าไม่ยิงฐานม้าคือชิบหายละ ตายแค่คนเดียวเอง ไม่ได้ช่วยเราชนะสงครามได้เลย ไม่มี ซ้ายโดนยิงบ้าง อุ้ย อู้อู้อู้ เฮ้ยมาละ ขอให้โดนสักกระบอกนึงเอ้ยขอให้โดนสัก10 คนก็ยังดี ไม่โดน ไม่โดน ยิงอะไรวะเนี่ย มึงยิงอะไรวะ ว่าแล้วมึงอยากเราแตก อย่าไม่โล เฮ้ยขอร้อง โอเค พวกนี้ มาลุก ล่อ มาลุก ล่อ กุลสเยล่อ ไล่มันเข้าเหยียบเข้ามาใกล้ๆก่อน
Au rapport.
Garde nationale à vos ordres, monsieur.
Artillerie au rapport. Artillerie.
Lancez des ordres.
Ordre de groupe.
Lancez des ordres.
Rapide.
Infanterie de ligne. Tout de suite.
ตั้งจัตุรัสสี่เหลี่ยมเลย โดนบ้างไหมเนี่ย
Lancez des ordres.
Ordre de groupe. Marchez. Marche rapide. Ordre de groupe.
Monsieur. Tout de suite.
วิ่งเลยวิ่งเลย
Compagnie en ligne. Infanterie, au rapport. Ligne prête, monsieur. Lancez des ordres.
Canon de 12 livres paré à tirer.
Monsieur. Milice. Monsieur. Ligne prête, monsieur. Infanterie. À vos ordres.
ไปนโปเลียนให้กำลังใจแล้ว
La milice attend les ordres, monsieur.
ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Infanterie. Tout de suite.
État-major des généraux.
โอ้ยตายตายตาย กุลเซียชาร์จหน่อยเร็ว
Infanterie de ligne.
Canon moyen.
เรารีบชาร์จรีบชาร์จ ไปช่วยแนวรบเรา ถอยได้ไหม
Marche rapide.
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยปืนใหญ่เรา ไปยิงนี่แทน ยิงนี่ยิงนี่ วิ่งเร็ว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  โอเคแม่ทัพเขาตายแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จัดกระบวนทัพสี่เหลี่ยมเลย ยิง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 เร็วยิงเร็วยิงเร็ว
Attendez mon ordre. Oui, monsieur.
ถอยกลับถอยกลับถอยกลับ
Canon de 12 livres paré à tirer.
โอเคแตกสักที โอ้โล่งอก
Lancez des ordres.
โอ้ เราตายเยอะแน่เลย ไป ช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงลุมกดดันเขาลุมกดดันเขา
Monsieur. Tout de suite.
โอ้ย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 ไหวไหม
Grenadier. À vos ordres.
ไปกองนู้นนะ ก็ฐานม้าไว้ตรงนี้ ขอโทษครับที่ผมเงียบบ่อยนะเพราะว่าผมใช้สมาธิจัดเลย
Canon de 12 livres paré à tirer.
ต้องการเล่นแบบใช้สมาธิมาก ผมไม่อยากแพ้แล้วผมไม่อยากตายเยอะด้วย ผมเห็นว่าการตายเยอะมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบเลย
Ligne prête, monsieur.
ไม่มีแม่ทัพคนไหนอยากให้ลูกน้องตายเยอะหรอก <laughs> ผมก็เช่นกันอ่ะ ก็หัวแก๊กๆเลย ลุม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  อีกหน่อยแล้ว ข่มกำลังให้เขาเยอะที่สุดอ่ะ โอเคกลับมาปกติได้
Le canon est prêt, monsieur. Lancez des ordres.
สวย เยี่ยมเลย
Le canon est prêt, monsieur.
โอเค ได้เวลาลบละ โอเรียนมานี่ ส่วนปืนใหญ่ ถ้าเข็นได้ที่สูงนะ ผมว่าชนะ อ่ะเข็นไว้ตรงเนี้ย ชนะแน่นอน 100% ถ้าเรามีปืนใหญ่ตั้งไว้ตรงเนี้ย <laughs> เอาคูเลเซียวิ่งมาเลย
Lancez des ordres.
วิ่งแล้ววิ่งมาแล้ว ทำลายระยะใกล้ๆก่อน โอ้ ผมเงียบยาวเลยเพราะว่าผมใช้สมาธิเยอะมากอะ ผมไม่อยากแพ้อะไม่อยากตายเยอะ ไม่ยอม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  เออยิงแนวเฉียงแบบนี้ ได้เปล่าไม่ได้ตรงนี้เนินไปตรงนี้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  ตรงนี้ชัวร์กว่า โอ้โห เออเอาโดนบ้างโดนไหมวะ โดนหน่อยหน้านะ เดี๋ยวให้20เลยถ้าโดนอ่ะ ไม่โดนเลยเว้ย
Grenadiers, tenez-vous prêts. Oui, monsieur. Compagnie en ligne.
ตรงนี้โดนไหมวะ เร็วเร็วเร็ว ช้าเลยช้าเลยเพราะว่าฐานราบเรายังไม่มา โอ้ยปืนใหญ่โดนม้าเหรอชิบหายละ วิ่งเร็ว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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ว จะหนีทำไม จะหยุดทำไม โอเค หยุดหยุดหยุดพอพอ ยิงนี่แทน นะปืนใหญ่เราฐานแล้วเราตั้งเสร็จละ ไปไป สวย ก็ตายเยอะอยู่นะ ก็หัวเลยกู
The enemy is in retreat across the frozen Sapcan ponds.
เฮ้ย Decisive Victory วู้
I am proud to call this my victory,
วู้ ขอแคปก่อนขอแคปก่อน
my triumph. Here today, my renown finds glory to France.
อุ้ยดีใจมากเลยอะ
My enemies
ออสเตรเลียครั้งแรกที่ผมได้ Decisive Victory นะ ก็ข้าศึกหนีข้ามไปยัง แอ่งน้ำซัชชั่น ใช่ไหมข้าภูมิใจว่านี่คือชัยชนะของข้า ความยิ่งใหญ่ของข้า วันนี้ชื่อเสียงของข้าจะเพิ่มความรุ่งโรจน์ให้กับฝรั่งเศส ศัตรูของข้าจะต้องหวาดยำเกรงต่อข้า โอเค อุ้ย โห อุ้ยไม่ เมาส์หลุด เมาส์หลุด ดีใจจัด <laughs> โอเคครับ โอ้ เราตายไป400กว่าจะตายประมาณ500กว่าคนเอง โอ้ อันนี้ครั้งแรกเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเล่นออสเตรเลียผมตายประมาณ600ตลอดเลย อุ้ย ครั้งนี้คือแบบ สุดยอดอ่ะ ตาย481นาย สวย อุ้ย เมาส์หลุดตลอดเลย ขอไปเช็คก่อนนะครับ ก็เครดิตเหรอ เครดิตคือปืนใหญ่ของเราเลยอะ ที่จะยิง grape shot ใส่ พวกรัสเซีย ซึ่งคุ้มมาก ปัจจัยชัยชนะของเราคือ ปืนใหญ่เราเลย แล้วก็มาดูที่ฐานราบเรา เราใช้ฐานราบเราดีอ่ะ มันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็เครดิตคือ ผมชอบให้ฐานม้าเข้าไปโจมตีข้าศึกอ่ะ แล้วรอให้พวกฐานราบเราตั้งตัวก่อนอะไรแบบเนี้ย แล้วค่อยเอาฐานม้าหนีปืนฐานราบเราก็จะเอาปืนยิงเลย เพราะว่ามันพยายามที่จะไม่ยิงพวกเดียวกัน มารอจนกว่าเราเอาฐานม้าขึ้นออกไปก่อน พอถ้าเอาฐานม้าขึ้นออกไปอ่ะ พวกออสเตรียหรือพวกรัสเซียมันยังไม่ยิงไง สุดท้ายมันก็โดนเรายิงใส่ แล้วขวานมันก็กระเจิงเลย ก็ คุ้มอ่ะ โอ้ดีใจมากเลย โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับยุทธการออสเตรเลียถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ที่ช่องนะครับ ก็เจอกัน EP หน้าครับ ไปละ